ครับ สวัสดีครับ โยชินะครับ เกม The Ants นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมมาเปิดตัวไข่เกาะมดเกาะนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สัปดาห์แรกผมเพิ่งลงสัปดาห์แรกเอง มันไม่ควรที่จะได้ถึง100ฟองหรอก แต่ผมอัดแพ็คนี้ไปฮะ ไอ้แพ็คนี่ครับ แพ็ค179 บาท ซึ่งจริงๆในการลงเกาะ1ครั้งเนี่ย มันจะเติมได้ประมาณ20ครั้งนะครับ ซึ่งครั้งเนี้ยในสัปดาห์แรก มันจะให้เติมได้แค่8แพ็คนะครับ อีก12ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยฮะรอ reset ใหม่อีกภายใน5วันนะครับ ซึ่งผมก็เติมมาได้แล้วเพื่อมันจะมาเปิดเนี่ยแหละครับ เพราะว่าผมกะแล้วมันถึง100ฟองพอดีนะครับ ค่าโชคดีฮะ จะได้การันตีมดเกาะที่ใบที่100ฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเปิดรัวๆเลยนะครับ ตัวแรกเกลือนะครับ เกลือ อ้าว มาตั้งแต่ฟองที่3 โอ้โห แม่ง เป็นอะไรกับกาคาเซียครับเนี่ย ผมอะได้ตัวที่5แล้วมั้ง ได้อยู่ตัวเดียว ไป เอาตัวอื่นบ้าง <laughs> เกาะน้ำตาลนะคืออยากได้มาก ไม่ได้สักที อ้าว มา โอ้โห สวยงาม ตัวที่อยากได้มากๆ ตัวนี้ปลดดาวแน่นอน โคตรโหด โคตรถึก โคตรอันตรายตามคลิปที่ผมอธิบายไปเมื่อคลิปก่อนนะฮะ ไป ต่อ ไม่รอ น้องก็เริ่มจะเกลือแล้วนะครับตอนนี้ ขออีกสักตัวหนึ่งนะ ก่อนที่จะการันตีที่100ฟอง เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้ ชิด เคียวยักษ์ มาทำบ้าอะไร เสียสถิติหมด ไป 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 ขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้ อือหือ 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 เกลือจัดจัด เดี๋ยวนะฮะ ขอดูก่อนใกล้ถึงการันตียัง 94 แล้ว อีก6ฟอง ไป โอ้โห เฮ้ย 3ใบ 40 กว่าฟอง โอ้โห มดกินสัตว์ สายยิงนะครับ แต่ในมุมมองผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ โอ้ เมื่อกี้คือการันตี100ฟองฮะ ได้มดกินสัตว์ โอ้โห อย่างซวย ไป โอเคฮะ หมดไปเท่านี้นะฮะ ดูสิ่งที่เราได้นะครับ ก็จะมีเขี้ยวยักษ์เมื่อกี้เนาะ1ตัว มีมดเกาะที่ผม ไม่เคยได้ตัวหนึ่งนะครับ คือมดกินสัตว์ ไม่อยู่ในนี้ แล้วก็นี่ฮะโดริ แล้วก็อาคาเซียนะโหเปลือกปลาไป5แล้ว ก็มีประมาณนี้ฮะ เปิดโชว์ความเกลือไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ